โอ้ ของตัวยังให้เต็มเลยเนี่ย แล้วคือได้คือบ่ให้เต็ม
ใช่ว่า
ให้เครื่องเดียวเลย ผ้าไหม เออ ให้ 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 เอาวิดีโอ
เซ็นกระดิ่งจักสาน มหาพานห้วยแก้งว่า
เชิญค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ใครจะมาสอยดาว รำวงย้อนยุคหมู่ 11 ท่ากกตาล ข้าวของมากมายเยอะแยะ พัดลม 20 กว่าตัว กระติกน้ำอีก 60 70 เครื่อง มีแต่สินค้ามากมายดีๆ ทั้งนั้น พ่อแม่พี่น้องเชิญมาได้เลยนะคะ มารับชม มาร่วมสอยดาวงานลอยกระทง ที่หมู่บ้านท่ากกตาลของเรา